สวัสดีครับทุกคน
ว้าวเพื่อนๆสดใสมากเลยต้นไม้ของผมตอนนี้เขาเรียกว่าต้นจอบทับนะครับ ทุกคน
โอ้ย
นี่คือ ของเรา
ก็เป็นห้อง137นะคะทางเราก็ได้
ลูกดื้อนี้ลูกง่วงนอนหรือเปล่าเนี่ย ไม่ง่วงนอนนะลูกห้ามดื้อนะถ้าไม่ง่วงนอน ลูกเอาตัวลูกให้รอดก่อนเชื่อพ่อเดี๋ยว นี่ลูกของพ่อก่อนนะ หนูฟังอย่างนี้นะ นี่พอลูกเดินไปถึงพระองค์ใหญ่นั่นน่ะ ลูกจะไม่มีแรงเดินเลย ถ้าลูกสะพายกระเป๋าลูกไปไม่ถึงเลย นะ แล้วเหรอ
สวัสดีค่ะทุกคน เห็นเส้นทางเราแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราอยู่ที่เขา อะไรนะ วัง
วงพระจันทร์
เขาวงพระจันทร์ <laughs> จังหวัดลพบุรีนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบน
วันพระจง
บันได 3,790 ขั้นนะคะ เดี๋ยวลองดูว่าเราจะไปไหวถึงยอดไหมนะ มาติดตามกันเลยค่ะ ไปกันเลย
เรามีสมาชิกของเราครับนั่นนะครับสมาชิกของเราหนึ่งท่านนะครับ นี่ครับ
เอาสเปรย์บอกโอ้โหมาก
สมาชิกจากระยองหนึ่งท่านนะครับ แล้วก็สมาชิก อีกเดินขึ้นข้างบนไปแล้วครับไม่รอเราเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามมันนะครับ ว่าเราจะไหวหรือเปล่าครับทุกคน
ลุงเส้นเดินชิวอะ
นู้ร้านตาอยู่นู้
นี่ครับทุกคนสภาพของทีมงานเรานะครับ แต่ละคนนะครับโอ้โหนะครับ
นี่คนนี้สู้สุดคนนี้สู้สุด
ตันไม่มีเหงื่อเลยอ่ะ ตันเหงื่อไม่ออกเลย
นี่ครับทุกคน ไม่ถึงครึ่งทางนะครับ
ไม่เป็นไร
ไม่ถึงครึ่งของครึ่งนะครับ
พาน้องไม่รู้ครึ่งไม่ว่าไปที่พี่นิกไป หนึ่งส่วน40
เออ
ถึงเอาย่างเราไปน้อง
เนี่ยครับผมอ่านในนู้นอะไรพิสูจน์ความรัก ด้วยการเดินขึ้นบันได
ที่สุดรักแท้
ผมว่าไม่เอาหรอกความรักกูตรงนี้
เลิก
เพราะตัวเองกูพาไม่ไหวแล้ว
ของมุ้งฉันก็เลยนะ
โอ้โหพ่อพาไม่ไหวหรอกแม่นะ
ฮัลโหลทำงานเหรอค่ะ
โอ้โหสวยจังพี่เป้
ฮึบ สบายมาก
ดูวิวดมามะ
นั่นกู
โอ้ย
ไม่พ่อพันกองเส้นแล้วก็
นี่ถ่ายเนี่ยไม่ติดตัวเองนะเนี่ย จริงๆนะ
เดี๋ยวก็ถ่ายให้ติด
เออ
ติดตัวเองแล้วทุกคน เดินทางต่อ
เราใกล้จะถึงองค์พระแล้วนะคะ ไม่ไหวแล้ว
<laughs> ถือว่า
พระพุทธรูปองค์นี้นะคะ
เหนื่อยมาก
ใหญ่เป็นอันดับ2ของประเทศไทยค่ะตามที่อ่านมา
สรุปปิดอันยังวะ
ไม่รู้
ไม่รู้พิษอันมานี่ เลยทีมงานเราตะกอนครับจิโก้ครับ
ไม่เสียวมันขึ้นเลยนะ
น้องนิกคนเดิมครับน้องนิกคนเดิมดีเดินในตลาดนะครับ คนล้อคนเดิมครับ ทีมงานยังอยู่กันหลังเลยนะครับ
ตอนที่ว่าป้าน้องขึ้นนี้นู่น จะไปหาที่พักไปปักหมุดมาให้
เหล่งนกกันแล้วนะครับทีมงานนกกันแล้วนะครับ <laughs> นี่ครับ เรามาถึงองค์พระแล้วนะครับ
น้องเป้
กับ
รถไหวไหมถ้าพานี้กับพี่ภูไปด้วย
น่าจะได้นะ
เออเดี๋ยวเผื่อนั่นไปที่พักแล้วก็ไปปักหมุดมาให้
มัน น่าจะได้อยู่แต่มันแน่นอยู่เนี่ย แน่นอยู่จะได้
ไม่ตาม
เอาลุยต่อย่าโอเคลุยต่อ นี่ครับสู้ๆผายย่าขึ้นไปแล้วนะครับส่วนโบตันก็วิ่งกันสนุกเลยนะครับ <laughs> ไปเดี๋ยวก็เดินทางต่อครับทุกคน
ก็ได้แล้วจังเลย
ครับ6 โมงเลยนะครับมาถึง โอ้ ดูบ้าง องค์ใหญ่จริงๆเลยนะขึ้นมาถึง ทีมงานไหว้พระขอพรกันอยู่ครับทุกคน ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะครับ มีโชคมีลาภกันทุกๆคน ไม่เจ็บไม่จนไม่ไข้นะครับ ทุกคนและทีมงานของเราตอนนี้ทุกคน ทีมงานวันนี้ลงรบก่อนว่าจังหวะ ทีมงานอื้อหมดแล้ววะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราลงรบก่อนครับ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นอีกฝั่งนึงนะครับ มันมีสองฝั่ง ฝั่งนี้เป็นฝั่งองค์พระใหญ่อันดับ2ของประเทศครับ ส่วนอีกฝั่งนึงนูอยู่ตานูครับที่เห็นไฟสว่างอยู่ครับ
ทุกคนคะตอนนี้คือเรากำลังเดินลงจากพระองค์ใหญ่เพื่อไปขึ้นตรงยอดนะคะ ตอนแรกเราเข้าใจว่าขึ้นมาทางนี้แล้วก็จะไปถึงยอดได้เหมือนกัน แต่ว่าจริงๆแล้วขึ้นคนละทางนะคะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นอีกยอดหนึ่งเท่ากับวันเนี้ยเราเดินมากกว่า 3,790 ขั้นไปกันเถอะ
ก็คือสรุปง่ายๆ
ก็คือผิดทาง เราไม่รู้ว่าขึ้นคนละทางกัน
<laughs> ปิดทางพี่น้องเอ้ยปิดทาง ปาตังก้าปาตังกี้เลย
แต่เรายังไหวนะ ทางขึ้นไปที่พระองค์ใหญ่ก็ไม่ได้ชันมาก ไม่ได้เดินยากมากนะคะ ก็คือถ้าขึ้นเรื่อยๆก็โอเคอยู่ นี่เรากำลังจะเดินลงแล้วค่ะ ก็แค่เหงื่อซิบๆนิดหน่อย ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ แต่พระองค์ใหญ่สวยนะคะ แนะนำว่าถ้าแบบว่าไม่อยากเหนื่อยมากก็คือเดินขึ้นมาทางที่พระองค์ใหญ่ได้เลย แต่เราอยากขึ้นไปให้ถึงจุดสุดยอดสูงสุดไปกินข้าวต้มกัน เขาบอกว่ามีข้าวต้ม เดี๋ยวเราจะไปลองกินข้าวต้มกันนะคะทุกคน
ไป เราต้องรีบเดินแล้วครับทุกคนเดี๋ยว ปลาอาทิตย์จะขึ้นตะโกนกับพี่น้องเออ
เพราะ
ไม่ปักได้เลยลาวตัวเดียว
เรามาตอนช่วงตี 2เพราะว่าตั้งใจว่าจะให้พระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้านะคะ
ไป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  ไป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 โอเคโอเคโอเค เดินทางว่า
ตอนนี้ เรากำลังจะขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นจุดสูงสุดนะคะ
ไปขวัดยก
ตามมาเถอะค่ะ ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน ใช่แล้วมา นี่ เราเดินมาสักพักแล้วนะคะ ยังไม่ถึงบันไดขั้นที่หนึ่งเรากำลังจะถึงบันไดขั้นที่หนึ่งเดี๋ยวเราจะไปเริ่ม 3,000 กว่าขั้นดูสมาชิกเราสภาพตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
ดูสมาชิก
ทำไมก่อนป้านี้
สมาชิกเราจาก
ทำได้ไหม
9 คนตอนนี้เหลือ 5 คน
ลุงทำเลยไหมลุงเอาข่อยทำเลยลุงข่อยทำ
ไปทำบอลลูก
คอยท
เดี๋ยวค่อยลงตรงนั้นอ่ะ
เติมพลังดิ ไม่ดีกว่า เขามีพัดลมอย่างปลอมเขา เป็ดเม็ด
ไหนชาติมาเต็มชาติข้ามขึ้น
<laughs> ว่าคงเล่นไม่กว่าเรา คงเล่นไม่กว่าเรานี่ แล้วครับทุกคน เขาพาคงเล่นมากันเนาะมาทาน เลยต่างคนมีของเล่นกับนี่ก็ของเล่นวัยรุ่นนะครับ
เย็น
ใช้ได้นานไหม
กดได้นั่นนะ
เอามาชีวิตเด้อ ไปถึงทางนี้คอ อีตายเลย
<laughs> ได้ใช้งานเร็วกับของเขา นี่ครับ นี่ครับคันที่หนึ่งครับเขาเขียนไว้เลยครับ
มันได้แล้วเพื่อน ดีเลย ทางดีที่ไหน
ไปเลยที่กล้อง
พูดไม่ออก บอกไม่ถูก
ไม่กำบรรยายเลยครับ และหน้าทุกๆคนนะครับ
ไม่ใช่คน
เติมพลังด้วยน้ำแข็งใสกันแล้วนะคะ
เคยเจอเนื้อในรูปเลยวะ ในรูปเล่มเดี๋ยวคุ้มเลยอ่ะ
โอ้โห
นี่ต้องขึ้นไปให้สุดเพื่อให้ได้ลงมาบันนั้น
แน่นอนเลย
เดี๋ยวปลาลงมาล่อ
ปลาพ่อแม่ไหม มันต้องเป็นกว้างไหนจริงวิ่งติ้งงูเนี่ย
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย เอา รถซิ่งมาแล้วนะครับโอ้นี่นะครับว้าว
เขาหยุดเลยเขาไม่มัว
ต้องดู ไม่เป็นจากกูเลย กูจะมีว่าผักเอาหู
ล็อกไป
เออไม่เอา
ล็อกตาเชือ
มันเม็ดนะครับ <laughs>
ไปยัง
บอทแล้วครับไม่เกิดแล้วครับ
ลงกดไม่แล้ว
ไปที่ไหน
ไปละ
ไป ชนมาเนี่ยแบบบอยบ่อยนี่มา
แต่หน้าทุกคนนะ
บาบอย
สังเกตหน้าทุกคนได้เลยครับ
ก็ใช่ไงอะตอนนี้ก็คือปลารู้แล้วไม่ควรขึ้นแต่ถ้านิกอยากขึ้นนิกก็ขึ้นไปละ
สงสัยเราเกิดน่าจะ
ไม่ถ้าเกิดว่าเรามาขึ้นนี่เลยอันซึ่งเราไม่ขึ้นในนู่นก่อนอาจจะไปได้ไกลกว่านี้
จบทริปเท่านี้ก่อนนะครับ
ก็ใช่ไงตอนนี้ก็คือเราขึ้นนู่นมาแล้ว <laughs> ถึงตอน
อ่า
มันเอามาทดแทนกันนะ
นี้ เราเงินเหนื่อยมา นี่ยืมเขาล่องแรกก่อนได้ไหมวะ
เสื้อบอลเลยนะ
ไม่มีแล้ว ก็หมายถึงว่า
<laughs> นี่ครับทุกคน 1,700 ขั้นแล้วครับตอนนี้ ทีมงาน หนังห้อยมาแล้วครับนิวกับทีมงานอยู่ข้างบนครับ น้อง
แต่เมื่อกี้มันตีไปยิ้มเด้อ มาเขาค่ายอะไร มีเพลงคนดีมาก อันนี้คนที่ให้เอาแล้ว
นี่แรงเรื่องอะไรกันก่อน
กูเล่นสปอนเซอร์
ตอนนี้แรง
นำตรง
เออ ว่าแล้วใครแรงหัวเรื่องกันก่อน
ทุกคนคะ ตอนนี้คือเราอยู่ที่ประมาณ 1,700 ขั้นกว่าๆนะคะ แต่ว่าเราไม่ไหวกันแหละ เราก็เลยกะว่า วันนี้เราจะพักภารกิจไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปตะลุยวัดต่ออีกประมาณ3วัด เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะลงกลับไปไม่ไหวเลยอีก 2,000 กว่าขั้นนะคะ อุ้ย เดี๋ยวจะมีการโชว์ถุงซิ่งให้ดูนะคะ
หยาบอย่างเงี้ยเลย
เขาจะขู่
อืม
ลองถ่ายอยู่ไหม
ใช่อยู่
นี่นะคะทุกคนก็คือว่าคุณลุง พี่ๆนานาเขาเนี่ยก็คือรับบริการหามของขึ้นมาก็จะเป็นพวกน้ำดื่มของต่างๆที่แบบ เป็นมาขายอยู่ตามข้างทางนะคะ แข็งแรงมากเลยค่ะ แล้วเขาก็จะมีวิธีการลงแบบนั่งถุงซิ่งลงไปก็คือลงไปตามราวเลยนะคะ อันนี้คือทุกคนเขาก็คือขึ้นกันวันละหลายรอบนะคะ เขาก็ในถุงเนี่ยก็จะมีทั้งพวกน้ำเครื่องดื่มชูกำลังต่างๆนะเอามาขายในท่องเที่ยวนะคะ
ถุงซิ่ง ถุงมือ
ถุงซิ่ง ถุงซิ่ง
เอานิกลงมาเลย
ให้คุณก่อน ไอ้คุณเดี๋ยวถ้าลง เดี๋ยวนะเดี๋ยวลุงไปกล่าวข้างหลังนี่อยู่ตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งลงมา
อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง ถ่ายวิดีโออยู่
ลงนะ
เดี๋ยวใจละ
เอามาขึ้นตรงนี้พอนะแต่เดี๋ยวมาขึ้นสีไฟ มาเร็วนั่นไปเร็ว เอาเร็ว ลงมาเร็ว ไม่เร็วด่าแล้ว ต่อไปจะเป็นการโชว์ลงถุงซิ่งนะคะ โดยทีมงานของเราเอง
ถุงซิ่งนะครับมาแล้วนะครับถุงซิ่งครับโอ้ยนี่ครับ
โอ้ย
แต่งเครื่องมาอย่างดีวันนี้ CBR นะครับว้าว ครับ คันที่สองมาแล้วครับ
โอ้ยเบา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  ลงไปเลยลงไปเลย
ซูซูกิฮอนด้า ไม่ต้องจ่อยางอะไรทีนี้ ยางไม่รั่วเลย
ไปเลยไล่ลงไป
นี่กูที่พาไว้ ปานัดเอานี่
ระวัง
เดินไปเลยเดินไปเลยเนาะ นี่ครับทีมงานของเราครับ ยางแตกนะครับกลางทาง <laughs> ลงหนองจันมาเลยครับ
ไป